สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้เราจะมารีวิวของเล่น Ryusoulger ต่อนะครับผม กับสีชมพูและสีน้ำเงิน ถามว่าสีชมพูกับสีน้ำเงินในเรื่องเนี่ยก็ยังพอจะมีชิ้นส่วนเหลือบ้าง ในการรวมร่างไปเรื่อยๆ แต่ พอ ท้ายสุดลากสุดยอดแล้วเนี่ย ไม่มีชิ้นส่วนเหลืออยู่เลยนะผม ทั้งสารจริง ของสีน้ำเงินริวโซบูก็จะเป็นไทเคน ส่วนของสีชมพูก็จะเป็น แองคิโลเซ่แบ็คพิงค์อ๋อไม่ใช่ ก็มาดูแล้วเนี่ย ของตัวสีน้ำเงินก็จะเป็นดาบเลย อยู่ข้างๆนะ ส่วนของสีชมพูก็จะดูเหมือนเป็นเป็นค้อนปอนค้อนทุบ แบบนี้ ส่วนนี้ก็จะเป็น ริวโซหรือหัวเปลี่ยนของทั้งคู่นะ จริงๆการเปลี่ยนหัวแบบนี้แล้วก็ชอบนะ คล้ายๆมันของโอเรนเจอร์เลย แต่ก็ถ้าเรามีสองตัวนี้แล้วเราจะเล่นอะไรไม่ได้เลย เพราะว่าเราต้อง มีพระเอกของเรื่องด้วย เราถึงจะเล่นได้นะผม เอ๊ะ อาจจะ เพราะว่าถ้าขาดพ่อพระเอกของเราไปแล้วในเรื่องเราก็จะไม่สามารถทำอะไรได้เลย มาเดี๋ยวเราจะมารวมร่างแรกก่อน KishiRyuOh Three Knights เหมือนสามทหารเสือเลยเนอะเดี๋ยวเราคนนี้ลงมาก่อน ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด มาได้มีบทเด่นเขาบ้างแล้ว ก็ถอดชิ้นนี้ ถอดชิ้นนี้ออกก่อน ก็เอาของสีเงินก่อนแล้วกัน สีเงินก็แยกเป็นสองชิ้น ก็เอามาติด แล้วก็เหงอขึ้นนิดนึง แบบนี้ เอามาติดที่ข้างแขน ส่วนข้างนี้ของสีชมพูก็ ถอดออกมานิดนึง ก็มาติดที่ข้างแขน นี่ ติด ลอยมาฟิวติดอย่างนี้ตึ้ง อันนี้ดูดีๆเผินๆเหมือนหางกระตูดเลยเนาะ ตูดเป็ดเหมือนตูดเป็ดเหมือนกันนะ แล้วก็ลอยมาฟิว แบะตรงนี้ แล้วอย่างเท่เลย KishiRyuOh Three Knights ก็ สีชมพูกับสีน้ำเงินก็เหมือนมา ประกบให้ แดงเด่นเหมือนเดิมแต่รูปแดงก็ยังเด่นอยู่นะ เดี๋ยวเรามาต่อแบบคำๆเลยนะเป็น KishiRyuOh แบบ ในเรื่องของเคียวริวเจอร์นะ ก็มันก็เล่นได้อะขำๆอ่ะอืมต่อได้ แล้วก็เอามาติดแบบอย่างนี้เลย แล้วก็เอาหัวมานิดนึง เอ๊ะมันจะยาวไปไหมนะ เออยาวไป เออจะจะจะ นี่ แล้วก็เอาหางออกมา ตรงนี้นิดนึง มาเสร็จแล้ว KishiRyuOh เวอร์ชั่นของเคียวริวเจอร์ <laughs> เหมือนไหมไม่เหมือนหรอกมั้งเนอะแต่ก็มีความใกล้เคียง มาเดี๋ยวต่อไปเรามาเปลี่ยนเป็นแบบ รถแท้ง รถแท้งแบบในจูเรนเจอร์นะ ซึ่งก็ ห่างหายไปหลายกระบวนการเลยนะไม่มีเลยนะแบบว่าเป็นรถอะ เดี๋ยวกลับล่างก่อนอึ๊บ มา เอาลงมาแบบนี้เลย แล้วก็หัวมาติดเก็บไว้ที่เดิม รู้สึกไอ้รถแท้งที่ปรากฏตัวอยู่ในเรื่องแค่ครั้งสองครั้งมั้ง เหมือน เหมือนก็แบบว่า มา ให้รู้ว่าประกอบได้แค่นั้นแหละอืม อ่ะ อันนี้ เสร็จแล้วนะของ ฝั่งสีแดง หมอบส่วนสีชมพู กล้องตรงนี้มาติดตรงนี้หรอ ก็ของสีน้ำเงินมาติดข้างๆ อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว โอ้ยตรงนี้เหมือนในนี่เลยนะห้องบังคับ ดูไปดูมามันก็เหมือนด้วงเหมือนกันนะ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนร่างให้เป็นสีน้ำเงินเป็นหลักบ้างนะครับผม ก็ต้องมาถอดชิ้นส่วนบางอย่างทิ้งไปอย่างเช่นนี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ที่เราไม่โก้ไปแล้วเนอะ ก็ถอดออกก่อน ตึ๊ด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  เอาอันชิ้นส่วนที่เหมือนหางเป็ด ส่วนตูดเป็ดมาไว้ตรงนี้ เอาปืนมาไว้ตรงนี้ อืม เสร็จก็ แขนหน้า ปึ๊บ ถอดหัวปูดออกมา ปะมือกันสลับปุ๊บ เรียบเว้ย เป็นของสีน้ำเงินเป็นหลักบ้าง ซึ่ง ก็อย่างที่บอกแหละ ใช้แค่ไม่กี่ครั้งเอง จริงๆมันน่าจะใช้บ่อยๆนะ มาต่อมาเราก็จะมาให้เปลี่ยนเป็นสีชมพูเป็นหลักบ้างนะ เราต้องถอดอะไรบ้างเลยถอดนี่ออกไป ชิ้นนี้เอ้ย ดึงไม่ออก ถอดชิ้นนี้ถอดชิ้นนี้ ก็เอาสีน้ำเงินขึ้นไปไว้ที่เดิม ก็ถอดชิ้นนี้ถอดชิ้นนี้ อ่ะนี่ก็กลายเป็นหน้าอก แบบนี้ อันนี้ก็กลายเป็นเหมือนค้อนปอน อันนี้มันติดตรงนี้ โอ้โห แน่นจังแฮะ แปะ แล้วก็ดึงหางออกมาแบบนี้ ถอดสีน้ำเงินออก ปูดปะมือกับสีชมพูปูด พุ่งตรงลงไปใส่เป็นหัว อ่า ก็ดูมีความอ่อนหวานและแข็งแรงอยู่ในตัวนะ แต่อีหางที่มันติดตรงข้างๆตรงเนี้ย เวลาต่อสู้มันเอาไว้ทำอะไรเหรอ เอาไว้ตีศอกอย่างเงี้ยเหรอ แต่เนี้ยเอาไว้ทุบมาเนี่ยอาจจะพอเข้าใจ ก็ ของเล่น ryusolger พอมีตัวเพื่อนมาช่วยอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้รู้สึก ก็เล่นได้เยอะขึ้น แต่ก็ อยากให้ใช้ในหนังเยอะกว่านี้นะ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ มาสวยงามมาก ใครอยากจะไปซื้อตามก็ซื้อได้ เพราะเราก็ซื้อมาในราคามือสองเหมือนเดิม ถูกมากๆ ไม่มีปัญญาซื้อมือหนึ่งนั่นแหละ ก็ได้เล่นช้ากว่าคนอื่นเขาหลายปีหน่อย แต่ก็ก็ได้เล่นนะนะ ไปแล้วนะครับผม เดี๋ยวคราวหน้าเราจะ เอา ตัวของ ryusolger ถัดไปมารีวิวต่อนะครับ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย